ครับผมผู้ใหญ่เฉลิมศิลป์หรือว่าผู้ใหญ่แดงอายุ ห้าสิบสี่ ปี หลังจากผมเป็นเบาหวาน สิบสี่ ปี ผมแย่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาเนี่ยอาการมันหนักขึ้น ก็ไตก็เริ่มไม่ดีแล้ว ตับก็ชื้นนะครับ เกิดมาแค่ ห้าสิบ กว่าปีก็จะมาตายซะแล้ว แล้วโดยเฉพาะต้องมาทรมานการตามองไม่เห็น แล้วก็ไปหาหมอหมอว่าถ้าแผลคุณติดเชื้อมาอะไร คุณก็จะโดนตัดทั้งแขนทั้งขาเมื่อนั้นนะครับ มีคนแนะนำนะครับ เอาผลิตภัณฑ์นะครับ จากศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยได้รับประทาน ผมก็ไม่เชื่อว่าจะ จริงหรือเปล่านะครับ จะฆ่าเชื้อได้จริงหรือไม่ก็ทดสอบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็บางวันผมก็ทาน เช้าสามกลางวันสามเย็นสามอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดวัน แผลที่เป็นแผลวงกว้างใหญ่ช้ำทั้งทั้งสายขวาขานะครับ แขนก็ตกสะเก็ดนะครับครับ ทุกวันนี้ผมแข็งแรงไปใช้ภูมิไปวิ่งออกกำลังกำลังกับดีกว่าเก่าด้วยซ้ำนะครับ ผมมั่นใจจริงๆจาก คณะวิจัยครับขอยืนยันด้วยสัจความจริงนะครับ ขอขอบคุณครับ